นัตโตะญี่ปุ่น
ถั่วเน่านี่แหละง่าย ไม่ถามบอยเจถามว่ากินถั่วเน่าไหมเขาบอกว่ากินแล้วถามว่าเขาญี่ปุ่น
อร่อยไหม
เพราะยังไม่เคยกิน หามาหลายครั้งก็เลยซื้อมาเนี่ย
กล่องมันเป็นแบบนี้ ซื้อในเซเว่นนะ ขายแพ็คหนึ่งมีสามกล่อง ดู อืม ข้างใน ดู มุทุ ดูสิ ถั่วเน่าญี่ปุ่น ดมดิ มันไม่เหม็นนะ กลิ่นไม่เหมือนกับไทยนะ มันไม่มีกลิ่นเหมือนไทยนะ มา
คืออะไรวะ มาน้ำเปล่า ใส่เข้าไป
คืออะไรนะ ไอคน โอ้โห เหมือนขี้มูกเลยอะ ดูดูดู เมื่อกี้เป็นไม่กี่เลย
เขากินกับข้าวด้วยนะเนี่ยในรูปน่ะ
อืม
มันไม่มีกลิ่นนะมันไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรแบบนี้เหมือนที่ไทยเนี่ยที่เคยกินนะ ไม่ work มีหนึ่งตัวนั่นแหละ ซื้อจริงๆมีสามตัวเพื่อไปหนึ่งตัวละ เริ่มแปลกๆ อืม